คนนี้มีไขมัน งั้นเรามาดูกันดีกว่า ในบ้านมีอะไรเป็นพวกเดียวกับเขาบ้าง แต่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  เงียบๆนะคะเงียบๆอันนี้เป็นห้องน้ำนะ ว้ายเจอแล้วสบู่ก็เป็นไขมันด้วยอ่ะ ห้องนอนห้องนอน มีหรือเปล่าวะ หาไม่เจอหาไม่เจอ ไปดูอีกห้องกัน ใช่ยอเจอแล้ว พวกเดียวกับเรา หาต่อหาต่อพวกของเราพวกของเรา เปิดลิ้นชักบ้างเปิดลิ้นชักบ้างแอบซ่อนอยู่หรือเปล่านะ ว้ายจริงๆด้วยอ่ะน้ำมันหมู หาต่อหาต่อ ตู้เย็นหรือเปล่า ว้าวเจอด้วยกะทิค่ะกะทิ กะทิก็เป็นไขมันเหมือนกัน มีอะไรอีกไหมนะ หาสิหาสิ ว้าวแฟบแฟบก็เป็นไขมัน มีอะไรอีกไหม
Yes, now! Original นะครับ Batman. This is the Asian Batman Rastafari. Yeah. คนแขกก็มันคนจีนก็มันคนไทยก็มัน And all the ladies round the back town ก็บอกวันไหนก็ไม่มัน แต่ถ้าเป็นวันจันทร์จะบอกว่า yes Monday. And I want y'all to come out with the big change. Do the sunset, come on. Do the sunset, come on.
อยากจะโทรไปก็โลเล กลัวว่าโทรไปหาแล้วเธอไม่โอเค กลัวพ่อแม่เธอจะหาว่าเกเร พาลูกสาวเข้าไปเที่ยวยำเป จริงๆไม่ใช่แค่ชวนเธอไปหาเฮ อย่ามองว่าเราเป็นคนเซเพลพยายามนะเธอ everyday แต่ก็ถูกกีดกัน everyday ไม่ว่างหรอกไม่อยากจะไปเซเพลไม่ว่างหรอกเธอบอกว่า family day เธอก็บอกเธอก็ตอบเราว่าโอเค คงต้องเตรียมตัวเรานั้นไปหาเฮ ไปเจอกับเธอรับรองว่ามันเดหากพวกเราได้อยู่ด้วยกันรับรองว่า
นี่สบู่ชนิดที่หนึ่ง
ยังเหลวอยู่
ยังเหลวอยู่นะคะ
โอเค ชนิดที่สอง ก็เป็นเป็นก้อนนะคะ
เป็นก้อนไขมันเลยนะคะ
จะโทรไปก็โลเล
ชนิดที่สามนะคะ
โทรไปตอนกลางวันแล้วเธอไม่โอเค โทรตอนกลางคืนเดี๋ยวเธอว่า
ก็ยังเหลวอยู่อืม
no way เราจะชวนเธอไปเที่ยวเซเพลจริงๆไม่ใช่แค่ชวนเธอไปหาเฮอย่ามองว่าเราเป็นคนเกเร
สรุปสบู่ชนิดที่สอง เป็นก้อน เป็นก้อนไขมัน
พยายามนะเธอ everyday แต่ก็ถูกกีดกัน everyday ไม่ว่างหรอกไม่อยากจะไปเซเพลไม่ว่างหรอกเธอบอกว่า family day เธอก็บอกเธอก็ตอบเราว่าโอเค คงต้องเตรียมตัวเรานั้นไปหาเฮ ไปเจอกับเธอรับรองว่ามันเดหากพวกเราได้อยู่ด้วยกัน